สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์ก่อนเกมการแข่งขันนัดที่ สี่ ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ ทัพสปปลาว ยู สิบเจ็ด จะต้องลงสนามปะทะกับทีมชาติคีร์กิสถาน ยู สิบเจ็ด เจ้าภาพกลุ่ม B นี่คือภารกิจแห่งการทำลายสถิติ ลาวต้องชนะด้วยสกอร์ที่ขาดลอยที่สุด เพื่อทวงความได้เปรียบในผลต่างประตูได้เสีย คืนมาจากเยเมนให้ได้ก่อนนัดสุดท้าย ตารางคะแนนล่าสุดบ่งชี้ชัดเจนว่า การลุ้นแชมป์กลุ่มเหลือเพียง สอง ทีมเท่านั้น คือลาวและเยเมน แม้ลาวและเยเมนจะมี เก้า คะแนนเต็ม และยิงประตูได้เท่ากันที่ สิบห้า ประตู แต่การที่เยเมนไม่เสียประตูเลยทำให้พวกเขามีผลต่างประตูได้เสียบวก สิบห้า และขึ้นนำเป็นจ่าฝูง ลาว ยู สิบเจ็ด กำลังตามหลังเยเมนอยู่ สอง ประตู จากการเสียประตูให้กัมพูชา และอีกหนึ่งประตูให้ปากีสถาน ดังนั้นภารกิจในเกมกับคีร์กิสถาน คือการทำประตูให้ได้มากที่สุด เพื่อลดช่องว่างนี้ และสามารถแซงเยเมนขึ้นจ่าฝูง ก่อนที่เราจะไปวัดดวงกันในนัดสุดท้าย โค้ชของลาวไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากจะใช้ผู้เล่นที่ดีที่สุดในแนวรุกทั้งหมด เพื่อปิดช่องว่างผลต่างประตูได้เสียสองลูกที่ตามหลังเยเมน การจัดตัวที่คาดการณ์ลาวจะยังคงมาในระบบ สี่ สาม สาม หรือ สี่ สอง สาม หนึ่ง ซึ่งจะเล่นด้วยความรวดเร็ว โดยมีฟูลแบ็กทั้งสองข้างทำหน้าที่เติมเกมขึ้นลงแบบโอเวอร์โหลด เพื่อสร้างจำนวนผู้เล่นให้มากกว่าในพื้นที่ของคู่แข่ง กองกลางตัวรุกและกองหน้าจะต้องเน้นการยิงตรงกรอบอย่างแม่นยำเพื่อไม่ให้เสียโอกาส รวมถึงการ pressing สูง เพื่อแย่งบอลกลับมาทำประตูให้เร็วที่สุดหลังเสียบอล และการเปิดบอลเข้ากลางจากด้านข้างคือหัวใจสำคัญ อาจมีการ rotation ในตำแหน่งแบ็กซ้ายหรือแบ็กขวาบ้าง เพื่อรักษาสภาพร่างกาย แต่แกนหลักในแนวรุกจะอยู่ครบแน่นอน คีร์กิสถานเพิ่งเก็บชัยชนะนัดแรกมาได้ แต่ก็ตกรอบไปแล้ว หน้าที่ของพวกเขาตอนนี้คือการเล่นเพื่อศักดิ์ศรีของเจ้าบ้าน พวกเขาจะเล่นด้วยระบบ สี่ สี่ สอง ที่มีวินัยมากขึ้นกว่าเดิม และเน้นการเข้าปะทะที่หนักหน่วง เพื่อทำให้เกมของลาวช้าลง เกมรับจะเป็นกุญแจสำคัญ พวกเขาจะพยายามไม่เสียประตูมากนัก และพึ่งพาการโต้กลับเร็ว และลูกตั้งเตะเป็นอาวุธหลัก โดยจะเน้นที่กองกลางตัวรับที่มีพละกำลังสูง และกองหลังตัวกลางที่สูงใหญ่ เพื่อรับมือกับการโจมตีทางอากาศ และการเข้าปะทะของลาว เกมนี้คือการดวลกับจิตใจของตัวเอง ลาวต้องจัดการกับความกดดันในการทำประตูให้ได้ และเปลี่ยนทุกโอกาสให้เป็นสกอร์ การเล่นอย่างใจเย็นแต่ดุดันจะทำให้เราได้ประตูที่ต้องการ ปัจจัยชี้ขาดคือความสามารถในการทำประตูในครึ่งแรก หากลาวขึ้นนำ สอง ถึง สาม ประตูได้เร็ว เกมจะเปิดและโอกาสในการทำประตูจะเพิ่มขึ้นอีกมาก ลาว ยู สิบเจ็ด จะสามารถใช้คุณภาพเกมรุกที่เหนือกว่า เอาชนะเจ้าภาพไปได้ และจะชนะด้วยสกอร์ที่สูงตามเป้าหมายของทีม คาดคะเนสกอร์ สปปลาว สามารถเอาชนะคีร์กิสถานได้ด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ ศูนย์ มาร่วมส่งกำลังใจให้นักสู้พันธุ์ข้าวเหนียว สร้างผลงานที่ขาดลอย เพื่อทวงตำแหน่งจ่าฝูงกลับคืนมา ทุกประตูมีความหมาย คุณคิดว่าสกอร์จะจบลงที่เท่าไหร่ คอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตาม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ